เอาละครับทุกคนครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ เราจะมาเป็นนินจานะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการเป็นนินจานะฮะ เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับน้องมิกกี้นะฮะเอาละครับมิกกี้ครับทักทายคนที่เข้ามาดูหน่อยครับ
ก็ เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะ แล้วถ้าไม่รบกวนจนเกินไปนะฝากกดไลค์ให้กับช่องของเราด้วยนะ เราจะก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม300คนไปด้วยกันนะคะ เย้
เอาละมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไปฝึกการเป็นนินจา
ก็ ต้องย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าช่องเล็กๆของเรานะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับช่องของเรานะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอะที่เข้ามาดูคลิป ของเรานะ อาจจะสนุกบ้างน่าเบื่อบ้างนะครับยังไง เราก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวต่อไปเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ แค่นี้แหละครับพอละผมเขิน <laughs>
เอาละครับก็ตามที่มิกกี้บอกเลยครับ วันนี้เรามาเป็นนินจานะฝึกการเป็นนินจา อันนี้น่าจะเป็นท่านอาจารย์ของเรานะฮะ อาจารย์ปูชิโดนะฮะ เอาละท่านนั่งสมาธิอยู่ครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปรบกวนนะไป ปึ๊บ เฮ้ย นี่คือด่านแรกนะของการฝึกฝนนะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องกระโดด หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าวิชาตัวเบานะ เดี๋ยวเรามาทดสอบวิชาตัวเบาของเรานะครับว่ามันจะแค่ไหนโอ้โหเฮ้ยเกือบร่วงเกือบร่วง เฮ้ยเกือบจะร่วงซะแล้วเฮ้ย โอ้โหต้องบอกว่า ผมก็วิชาตัวเบาดีเหมือนกันนะครับเนี่ยอ้าวโถ่ลืมกระโดด <laughs> ผมลืมกระโดดทุกคน จุ๊บอ๋อเป็นไงเป็นไง อ๋อเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไปกันต่อครับเป็นไงล่ะฮะ โอ้ โอ้ยเป็นไงฮะเป็นไงฮะอย่าให้ผมต้องเค้นความ
What? What the fuck?
นี่แหละครับวิชาตัวเบาที่แททูวู้ ผ่านเลยครับ วู้ฮู้ เอาละครับตอนนี้ผมก็กระโดดข้ามมาแล้วนะเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ดูว่าอาจารย์ให้เราฝึกอะไรต่อฮะเอาละฮะขั้นต่อไปของการเป็นนินจาที่ดีนะคือการ เดินบนลาวาเหรอ <laughs> คือผมจะเป็นนินจาได้ผมต้องเดินผ่านลาวาไปให้ได้เหรอครับเนี่ย ถ้าชีวิตมันลำบากขนาดนั้นกลับไปเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่าวะ <laughs> ไป ไปโอ้โหโอ้ยเกือบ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  เอ้ยเอ้ย ทุกคนดูไว้นะครับว่าวิถีของนินจาไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันคือวิถีแห่งบูชิโดฮะเอ้ยบูชิโดมันซามูไรนี่หว่า <laughs> มั่วแล้ว ผมจะเป็น โคคาเงะให้ได้เลยครับ เออ ชึบ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ทุกคนนะ อันนี้ผมต้องกระโดดไปหาท่านอาจารย์ผู้ทรงศีลนะฮะ นั่งเคาเฟิร์มอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ น่าจะห้ามโดน สีดำๆเลยหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ขั้นแรกในการฝึกประยุทธ์นะฮะคือการ ไปแบบนี้ฮะ เกือบโดน เกือบโดน โอ้โอ้ โอ้ย ทำไมมันไปเหมือนเรื่องง่ายเลยวะ อ๋อโอเคครับท่านอาจารย์ เราต้องเป็นศิลปะแห่งความสมดุลนะ ถึงจะไม่เข้าใจก็เถอะไต่เชือกอะเนี่ย <laughs> อ๋อ คือการรักษา balance นะ ซ้ายขวา อ๋อ รักษาสมดุลมา ก็ไม่ยากเท่าไหร่อะ นี่เชือกหรือสลิงเนี่ย <laughs> โอ้โห เต้นเบลเลอร์เลย เอาละครับไปกันต่อครับ ชึบชึบชึบ ชึบ โอ้ย โอ้ย ทับล่วง ทับล่วง โอ้ย มันคือวิถีแห่ง โคคาเงะฮะ <laughs> โอ้ย รักษาสมดุลนะ ไอเราก็ไม่กล้าเดินไวซะด้วย โอ้ย ขนาดกูเดินช้าๆเลยนะเนี่ย เออเอียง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 มีเอียง มีเอียงชุบ โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โห มันไหลเกิด นี่คือ จะบอกนะว่าต้องกระโดดเหยียบไม้อะ ลองดูว่า เอาละครับทุกคนครับนะตอนนี้ผมรู้วิธีที่จะผ่านตรงนี้แบบง่ายๆแล้วคือการไปแบบนี้ครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นผมไหม การเป็นนินจาไม่ใช่ว่าจะต้องมีแต่ความพลิ้วไหวนะ มันต้องมีมันสมองควบคู่กันไปด้วย ฮู้ฮู้เป็นไงเลย อย่างง่าย ฮู้ฮู้เป็นไงล่ะ เฮ้ย ในที่สุดผมก็มาถึงครับ <laughs> กระโดดธรรมดาก็ยากแล้วมั้ง นี่พี่เอาดาวกระจายหมุนได้ มาไว้ที่นี่ด้วยเหรอโอ้ยอันนี้เราผ่านแล้วฮะเราก็ปึ๊บ ไปนู่นต่อฮะ เป็นไง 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 โอ้ย เป็นไง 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 ไม่ยาก ไม่ยาก ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยเกือบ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 ตายเกือบตาย เอาละเรามาเจออาจารย์ปูชิโดต่อครับ สะพานมันเก่าแก่แล้ว <laughs> สะพานมันเก่าแก่แล้ว อาจารย์ให้ผมไปทำไมครับเนี่ย ไปกันต่อนะทุกคน ไม่น่ายากนะผมว่า ข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างเป็นน้ำเหรอ โอ้ยตกไปอย่างนี้ไม่ตายชัวร์
One hour later.
เอ้าเราก็จะไปถึงฝั่งนู้นได้นะครับ เอ้ย อุ้ยผ่านเลย เจอท่านอาจารย์เขางามอีกแล้วนะฮะ โอ้ นี่คือผมต้องระวังก้อนหินเลยครับ อ๋อ หินที่มันมาจากทางนู้นมันจะเบี่ยงไปทางขวานะครับทุกคน โอ้ยชุบ ชึบ โอ้โห เรียบร้อยอะเรามาถึงด้านบนได้แล้วครับ โอ้ย โอ้ย ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ อ๋อ ชึบ ไปไหนต่อล่ะ โอ้โห กูถอดใจจากการเป็นนินจาดีกว่ามั้ง ตั้งหลักกัน ตรงนี้ละ ตรงนี้ละ โอ้ยจะล่วงจะล่วง ดูผ่านแล้วเว้ยวู้ฮู้ผ่านแบบงงๆยังไง อาจารย์บูชิโด ผมต้องทำอะไรต่อไปครับ ชี้แนะด้วย ผมกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่ามั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันเลย ปล่อยให้ไอ้โง่อย่างผมตายอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยโอ้ยกู เอ้า เหี้ยละ กูต้องไปทางไหนต่อ อ๋อ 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 งงตั้งนาน น่าจะกระโดดเกาะพุ่มไม้นะตรงข้างหน้านะฮะ ลองดู โอเค โอเค โอ้ย ถูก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  โอ้ย เอาละครับ อันนี้คือวิธีแห่งสายน้ำหรือเปล่าเนี่ย ชึบ ก็ไม่ยากนี่หว่าอันเนี้ย อันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วฮะ <laughs> พื้นที่เหยียบมันมีให้เยอะนะครับ เฮ้ย โชว์เทพให้สาวเห็นนะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โห ดีใจใหญ่ สาวๆดีใจใหญ่ อันนี้ก็ไม่ยากหรอก ใช่ไหม โอ้ย อ่ะ เหี้ย อ่ะ คุณทำให้ผมไม่มีทางเลือกนะครับอาจารย์ กูจะข้ามไปข้ามเลยนะ อ๋อ โอ้ ไม่ยากอย่างที่คิดนะทุกคน อันนี้ อ้อ ยากแล้วไอ้สัส เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะฮะ แถมเราได้เพื่อนร่วมทางมาด้วยนะครับ หนึ่งคนครับ ไปกันต่อครับ นี่ไม่ยากฮะ ชึบ ไม่ยากไม่ยาก คุณคงไม่รู้หรอกว่าเมื่อกี้ผมงมโคงอยู่3 ชั่วโมง กับการกระโดด ตรงไม้ไผ่นะ ผมเลยต้องกดหยุดอัดไปก่อนนะฮะ แล้วก็มาอัดใหม่ตอนผ่านนะเฮ้ยขอโทษทีนะ ไม่ได้ทุกคนเห็นตอนผมผ่าน มันนานมากจริงๆครับเมื่อกี้ ชึบ แต่ผมชอบนะฮะ สังคมในเกม Roblox เนี่ยเล่นอยู่ก็ได้เพื่อนเพิ่มมาคนหนึ่งฮะ ชึบ โอเค ไปกันต่อครับ <coughs> อันนี้ไม่น่าจะยากฮะ ชึบ ชึบ เอาทำไมล่วงแบบนั้นล่ะ ต้องหามุมหาเหลี่ยมหามุมดีๆ แล้วค่อยกระโดด กู
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ด้วยแหก
รอดแล้วรอดแล้ว ไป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 กันไปกันไปต่อไปต่อ เฮ้ยมีอะไรรออยู่อีกนะ มีอะไรรออยู่อีกนะ เราต้องไปทางไหนล่ะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ เอ้า ผมได้เข้ามาสู่จิตใจของเด็กอะเขาว่าอย่างนั้นนะว่าซ่าน โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ใน ห้อง ห้องหนึ่งนะ เราน่าจะตัวเล็กลง เอา อันนี้ห้ามโดนพื้นแน่นอนชัวร์ ชัดเจนนะอันนี้ เพื่อนของเราก็ขยันตายน่าดูเลยนะฮะ อ๋อห้ามโดนพื้น ห้ามโดนพื้น ต้องเหยียบ พวกตัวต่อไปนะครับ มาเร็ว มาเร็ว ครับ ไปไปไป ไปกันต่อไปกันต่อ มันจะไปยากแค่ไหนกันเชียว โอ้ยยากเนี่ย ยากเนี่ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว เอาละครับเอาละครับ ตั้งใจโดนครับ โอ้โห แต่ก็ดีใจนะได้เพื่อนมาร่วมเล่นเกมครับ <laughs> เอาละครับเราต้องผ่านอะไรกับดักชีสเหรอ โหการเป็นนินจาไม่ง่ายนะฮะ พอกลายเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ต้อง มาระวังกับดักชีสนะ ผมแนะนำให้ดูในมุมกล้องแบบนี้ครับ จะทำให้การเดินง่ายขึ้นครับ เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็เทคนิคต่อไปครับ เดินชิดกำแพงไว้ฮะเอาไอ้เหี้ยปีนทำไมอ่ะ ไม่ต้องปีนลงมา แค่จะให้มึงเดินชิดกำแพงไว้ นี่ฮะโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยกับดักมรณะ นี่เรารู้แล้วว่าต้องไปยังไง จัง โอ้โหทางนั้นยากครับทางนั้นยากมาทางนี้ดีกว่า น่าจะง่ายเลยครับ อ๋อ ผมผ่านทุกคนผมผ่าน มาได้แล้วโอ้ยผมผ่านมาแล้ว เอาละครับทุกคนครับต่อไปเป็นด่านชีสนะกระโดดชีส ไม่น่ายากอันนี้ น่าจะง่ายๆอยู่โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งยากทุกด่านอะสำหรับผมตอนเนี้ย เวน ยากจังยากตรงไหน ยากตรงไหนเอาตามมาวงซิเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยผ่านแล้วอ๋อจริงๆมันเดินตรงไหนก็ได้ แค่ห้ามโดนตัวหมากรุกแค่นั้นแหละ โอ้ย โอเคโอเคโอเคไม่ยากไม่ยาก ไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งตามไปไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย โอ้โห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 ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ชื่อเซฟกัน เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ย นี่อะไรอะ กับดักเหรอ ระเบิดเหรอ ห้ามโดนนะฮะ โหนี่คือ ตอนนี้ผมทอดจิตวิญญาณของการเป็นนินจามาเลยนะฮะ โอ้ย ไอ้เหี้ยหัว ระวังนะ ชึบ อันไหนอันไหนไม่ได้กินผมหรอกอันไหน เฮ้ย เดี๋ยว มันมีวิธีไปที่ง่ายๆอยู่ครับ เดี๋ยวกันนะ ชึบ นี่ไง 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 เออ นี่ไง <laughs> ทางไหนเอ่ย เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะต้องปีนตรงนี้ด้วย เออ ใช่ มันต้องปีนตรงนี้ โอ้โห เจ๋งอะ <laughs> แล้วก็น่าจะต้องกระโดดลงตรงยางนะฮะ ชึบ นั่นไง ห้ามโดนพื้นทรายหรือเปล่า อันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับวิถีนินจาเหมือนกันนะ <laughs> บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความหมายอยู่ในตัวมัน เอ้า เออผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วทุกคน ไปต่อฮะโอ้โหอาจารย์ปูชิโดขอต่อยหน้ามึงหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> อยากต่อยหน้าอาจารย์ปูชิโดมากครับตอนนี้ ทุกคน คืออะไรอ่ะ ผ่านแล้วเหรอ จริงไหมเนี่ย จะบอกนะว่าผ่านแล้ว โอ้ยยัง เออ กูจะลาออกจากสำนักมึง <laughs> ไม่ใช่ กูจะลาออกจากสำนักมึงไอเวน จบความท้าทายครั้งสุดท้ายที่จะกลายเป็นนินจาที่แท้จริง ได้ฮะ ไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเลยฮะ ชึบ เนี่ยฮะ อ๋อ เดี๋ยวรอดูนะ อ๋อ มันจะไล่มาครับ ดาวกระจายจะไล่มานะ โอ้ยเฉียดหน้าไปนิดเดียว เย้ย ผ่านด้วยเฮ้ย เอาเรา รอเพื่อนร่วมทีมไปก่อนนะ TYG 5นะฮะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ความหมายชื่อของเขาเหมือนกันนะแปลว่าอะไร แต่ผมเรียกเขาว่าพี่ทูแล้วกัน เฮ้ย เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เราชนะแล้วครับโหได้เหรียญกล้าหาญครับ ทุกคนผมทำได้ครับ ผมชนะแล้ว เราเสร็จสิ้นภารกิจในการฝึกเป็นนินจานะฮะ ยังไงก็ เดี๋ยวให้มิกิเป็นคนพูดลาแล้วกันครับ เอาละฮะมิกิลาคนที่เข้ามาดูนะครับ
ก็ใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเรานะ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เข้ามาดูนะ และขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะ ขอบคุณที่ ติดตามให้กับช่องเล็กๆ ช่องเรานะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ